มางานเสื้อวินเทจที่มาเลเซียจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับไป
Welcome to Malaysia.
900 7,000กว่ายังไม่แพงนะ <laughs> แต่ไม่เอาอ่ะพี่มีแล้ว โอเคนี่จบแล้วชุดหนึ่ง
Thank you.
นี่ได้แล้วสองตัว นี่
Ambil gambar.
300
Thank you so much.
โอเค thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Okay, bye. Okay, thank you, boss.
Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you. ครับ 650. โอเค thank you, thank you, thank you, thank you. Yeah. Thank you. You check. Thank you. Okay. ไปเปิดกระสอบชั่วโมงเดียวเที่ยวบ้านได้200-300ตัว ไอ้นี่คัดเดินเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงได้20กว่าตัวเองมั้งเนี่ย